เราเคยได้ยินเกี่ยวกับการปั้นหน้า แต่อันนี้เราทำน้องกิกกี้ คุณหมอปั้นกิกกี้จ้า คือมันฟูจริงๆเธอโอดได้ไหมเนี่ยพบกับครีมมี่อีกแล้วนะคะ หลังจากที่รอบที่แล้วนะคะ เราก็มาทำ HIFU มารอบนี้ก็มาเติมเต็มกันบ้างกับฟิลเลอร์นั่นเองค่ะ รอบที่แล้วนะคะครีมมี่มาทำ HIFU ไปแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากเลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจอยากมาทำค่ะ
สำหรับตัวฟิลเลอร์นะคะ ที่เราก็จะใช้เป็นฟิลเลอร์สำหรับฉีดน้องสาวโดยเฉพาะเลยฟิลเลอร์ที่จะฉีดตรงบริเวณนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องทนต่อแรงกระแทก ก็จะต้องไม่เสียทรง
ตอนที่ทำฟิลเลอร์บอกเลยนะ อันนี้ไม่โมเลยจะมีความเจ็บเล็กๆ หลังจากนั้นอ่ะ เฮ้ย ฟินเวอร์ คุณหมอปั้นกิกกี้จ้า จัดทรงแบบมีการนวดคึงๆ แล้วให้มันเป็นทรงสวย พอหลังจากที่ทำแล้วนะคะ รู้สึกได้ด้วยตัวเองเลยนะคะว่าน้องกิกกี้เรามีความอวบอิ่ม คือแบบว่าคุณหมอเอารูปมาให้ดู before และ after เฮ้ย นี่ใช่ของเราเหรอ มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว และมันเสริมโหงวเฮ้งเสริมความมั่นใจได้ ลองไปทำดูรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยจ้า Genitique Clinic คลินิกความงามจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะ